สวัสดีทุกทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้ผมขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวต่างประเทศดังต่อไปนี้ บรัสเซลส์พันธมิตรของยูเครนได้ประกาศการจัดหาระบบป้องกันภัยทางอากาศใหม่และให้คำมั่นว่าจะให้ความช่วยเหลือทางทหารที่แข็งแกร่งและยั่งยืนยิ่งขึ้นในการประชุมที่สำนักงานใหญ่ของ เอ็น เอ ที โอ เมื่อวันพุธ โดยกล่าวว่าขีปนาวุธโจมตีรัสเซียเมื่อสองวันก่อนทำให้พวกเขาเป็นหนึ่งเดียวกัน ตามรายงานของสำนักข่าว เอ เอฟ พี ลอยออสตินรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริการ่วมกับรัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนได้จัดประชุมมากกว่า ห้าสิบ ประเทศประณามวลาดิมีร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียที่โจมตีเป้าหมายที่ไม่ใช่ทางทหารทั่วยูเครน คนทั้งโลกเพิ่งเห็นความโหดร้ายและความโหดร้ายของสงครามคัดเลือกของปูติน ออสตินกล่าว อย่างรากลึกในความก้าวร้าวและเพิกเฉยต่อกฎแห่งสงครามอย่างสุดซึ้ง การโจมตีครั้งล่าสุดของรัสเซียทำให้ความมุ่งมั่นของชาวยูเครนและสหประชาชาติอื่นๆทั่วโลกลึกซึ้งยิ่งขึ้น เขากล่าว การโจมตีทางอากาศของรัสเซียได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้ว สิบเก้า คนในยูเครนส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า หนึ่งร้อย คนและตัดการจ่ายกระแสไฟฟ้าทั่วประเทศ เพิ่มความเร่งด่วนให้กับการเรียกร้องให้มีการป้องกันทางอากาศเพื่อปกป้องเมืองของเคียฟเป็นเวลานาน ร่างกายขอขอบคุณลาก่อนขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง